รายการของผมโลตัสซ่าวันนี้เราจะมา บุกกันแบบคิดว่า ระเบิด ระเบิดกันบุ้มบ้ามกับทหารทางอากาศ อะไรแคนเยอะแยะ แต่ไม่ไม่ให้ทหารมาเลยวะ กูขอเปลี่ยนแคนได้ไหมอะ โอเค จอย วู้อันดับสองเลยเหรอ สองเลยเหรอพี่ ฮะมึงเป็นหัวหน้ากูได้ไงวะเนี่ย ก็มึงเป็นผู้สร้างแขน เดี๋ยวถ้าใครมาท้าแคนเราเดี๋ยวกูจัดหนักให้ ใครวะ ซอซออัมไฮ เซ เซอะไรของมันไม่รู้ งั้นเราก็ต้องตะลุยไปเลย เออ เอา คุณผู้ชมว่าโหดไหม ผมว่าพอได้นะ ผมก็ เอาไอ้พวกนี้ไปทำไม โอ้โหโอ้โหโอ้โห ผมคิดว่ามึงจะเก่งแต่ปาก นี่ไปที่ ไปก้าเออเออใช้ความสามารถ นี่นี่ นี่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  มันต้อง เพเพเพ สามสามโอ้ยลงผิด แต่เป็นไทยกูไม่พลาด สายพินาศมาแล้วเอสายพินาศ มึงตายให้หมด เอาแล้วมึง เอาแล้ว สายพินาศกูมามันตายแน่ เวก้าปิดฉายกูหน่อย เราชนะคลิปนี้ ขอ สัตว์กับตัดดีกว่าแป๊บหนึ่ง ผมว่าบ้านนี้ดีนะ แต่ไม่ดีตรงป้อมไม้ วิสาดมันเยอะโอ้โหโอ้โห มึงกะเอาตายเลยเหรอ เก่งเว้ยเฮ้ย แต่กูขอปิดฉากว่ะ คุณสู้กองกำลังทางอากาศผมไม่ได้หรอก อย่าคิดว่าคุณมั่นใจนักเลย โอเคนี้ก็ไม่ ตายหาตายโหงกันละนาว เดี๋ยวผู้เก่งจะพาแต่ว่าไม่อยากจะเป็นพระเอกไม่อยากเอาเป็นไม่ใช่ ไม่ใช่เขาว่าเป็นพระเอกเก่งกระจริงกระจังกระเด็กกันนั่นนี่นี่ไม่รู้จริง คุณสู้กองกำลังผมผมไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก แถมยักษ์ให้อีกสามตัวอ่ะมึงไม่รอดแน่ พินาศแน่มึง ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย มีสตาร์คอนด้วยกูด้วยโอ้ดีว่ะ ปิดฉากด้วยสตาร์คอนโอ้ดีชิบหายเอ้ย เดี๋ยวกูจะไม่ให้คลิปกูสั้นอย่างนี้แน่ๆ อืมอืม คลิปนี้จะไม่ค่อยรุนแรงเหมือนคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วลอกกันแหลกเลย อืม โอ้มึง ผมว่ามันกากนะ มันกากหรือกูพูด ถ้าผม ทุ่มกองกำลังที่ผมมีผมก็อาจจะชนะมันได้ เปิดฉากด้วยเปกก้า แค่นี้มันก็แหลกกันชิบหายแล้ว เอาเดี๋ยวผมจะรอดูว่ามันจะพินาศแค่ไหน โอ้โหกองกำลังเขาค่อนข้างโหดอยู่นะฮะ ผมสะใจตรงควีนมากกว่า โอ้ยทำเป็นเก่ง กองกำลังกระจอกของจอกของมึงหมดไปกูก็ชนะแล้ว แพ้ แพ้ กูไม่ต้องใช้ยักษ์เลยโอ้ยสบาย เดี๋ยวกูเข้า battle ต่อไปได้เลยเนี่ย โอ้โหนึกว่าจะไม่ชนะ แต่ที่แท้กูแดกหมดเลย โอ้สัม ดูดิครับชนะ ชนะโดยใช้พวกเนี้ย ผมต้องสร้างให้อีกเยอะ เดี๋ยวมันค่อนข้างเก่ง ผมจะต้องสร้างอันนี้ ผมจะเอาโกเลม แล้วก็อัปเกรด มีอะไรที่ผมยังไม่ได้อัปเกรดมั่ง เวล max หมดแล้วไม่ใช่เหรอวะ ผมว่าต่อไปผมจะเล่นสายหมู อุดอุดหมูอุดอุด เดี๋ยวผมก็ต้องไปถ่ายคลิปกับน้องผม เดี๋ยว เดี๋ยว วันนี้กูสัดใจวะ เห็นแล้วไม่ต้องดักปล้นว่ะ เห็นแล้วไม่ต้องดักปล้นจริงๆ รอบนี้เราจะลองไม่ใช้คิงควีนดูนะฮะ แต่จะเล้าแต่จะเล้าใจหรือเปล่า โอเค ยักษ์ก็ยักษ์วะพินาศจริงๆวะ เฮ้ย คิง ควีน เฮ้ย เดี๋ยวยักษ์กูตายเกลี้ยงเลยเหรอวะ กำลังเสริม ไป ยักษ์ไป จะให้มาทำลาย เราไม่ยอม เสียหายหลายล้าน เสียหายหลายแสนแน่ โอ้โห ยายก็ต้อง ใช้วะไม่งั้นแม่งไม่เหลือจริงๆ เฮ้ยต้องหอมแฮกๆเลย แต่อย่างน้อยก็ชนะได้ การบันเทิงนี้เราได้เปรียบนะฮะ โอ้ มันสุดๆไปเลย อ๋อ โอ้ เดอิท เราก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวมันยาวเกินไป สัตว์จบแบบละครไทย